สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmy Ja นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบปากัวอีกแล้วนะคะ นี่นะคะนี่ก็เป็นด่านที่ 12 นะคะ แล้วก็เขาให้เราสร้างเป็นรูปหัวใจนะคะ อันนี้กล่องสร้างรูปหัวใจ เราได้สร้างรูปหัวใจเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีกระจกด้วยเนาะเอื้อ
เล่น ROV ครับ Minecraft เข็มทับมาตามไม่ได้รับ
ครบพอดี เดี๋ยวเราขอไปนอนกันก่อนนะคะทุกคน เตียงพี่ โอเคนะทุกคนเราก็ตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูหัวใจของเรากัน หัวใจของเราบิดเบี้ยวอะทุกคน เดี๋ยวเราทำให้มันไม่ค่อยบิดเบี้ยวดีกว่านะทุกคน เอาแบบไหนดีต้องด้านบนเอาเป็นตรงนี้นะ แบบนี้เราว่าน่าจะได้เอื้อตายเลยทุกคน ว้าเก็บของเก็บของ มีเกลกีตันด้วยนะ ของให้หมด เดี๋ยวเรารีบขึ้นไปดูหัวใจกันต่อนะ เอื้ออันนี้เราชอบตกทุกทีเลยนะทุกคน นี่ ขึ้นขึ้นขึ้น นี่นะคะ นี่ อาจจะบิดเบี้ยวนิดนึง เดี๋ยวดูหัวใจของมะนาวนะยังไม่ถึงไหนเลยอะไรเมื่อไหร่ของมะนาวจะเสร็จเนี่ยตอนนี้มะนาว ก็สร้างเสร็จ สร้างหัวใจของมะนาวเสร็จแล้วนะคะ เราไปด่านต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ด่านที่13นะคะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้ด่านที่3นะคะ กฎก็คือ ปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าว แค่ปลูกข้าวนะคะ เราจะ อันนี้เป็นกล่องเลี้ยง ต้นข้าวนะคะ เรามาเริ่มปลูกข้าวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็วางข้าวค่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้วางไม่ได้เพราะอาจจะมีป้ายนะคะ เราก็ปลูกข้าวเรียบร้อยแล้ว อันนี้ มะนาวปลูกข้าวเสร็จยัง อันนี้เขาแค่ให้ปลูกข้าวเต็มสวนนะ
เต็มสวนเลยนะ
พอปลูกข้าวเสร็จแล้ว ก็ด่านที่14แล้ว กฎก็คือ อ๋อ สร้างบ้านโดยใช้ของ ที่เขาเตรียมให้ เราต้องสร้างบ้านเป็นสีส้มนะคะทุกคน
สีเหลือง สร้างบ้านสีเหลือง
ไปเริ่มสร้างบ้านได้เลย เราจะเป็นบ้านแบบนี้นะ นี่ เสร็จแล้วบ้านเราอาจจะเล็กกระตีดเดียวนะ แต่ว่ามันก็อยู่ได้นะคะ นี่แบบนี้ เราก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะมะนาวยังสร้างไม่เสร็จค่ะ เย้เราชนะแล้วทุกคน อันนี้เป็นด่านที่15ก็ครบแล้ว เราชนะแล้ว ชนะแล้ว เต้นการโอ้ย โอ้ เต้นการเต้นการจ้า เดี๋ยวเราลองไปดูบ้านมะนาวนะ
ไปนอนก่อนได้ไหม มันมืดแล้ว
นี่กล่องอะไรเนี่ย กล่องอาหาร เดี๋ยวเราจะเอาของวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ณที่นี้เราชนะแล้วค่ะทุกคน
มาแล้วทำไมตื่น
มี ขอนอน เย้ชนะแล้ว สร้างบ้านต่อเลยมะนาว อือหือ
อ๋อพอดี
พี่เอือ
มีกระจกสร้างบ้านอันนั้นอยู่ ขึ้นไป
นี่ขึ้นไปทางนี้มีทางให้ขึ้นอยู่
มันช้าเกินไป
ดูกันว่าใครจะเร็วกว่า
อะไรหนูก็จะนะ
มันก็ไม่เกี่ยว
อะไรไม่เห็นเร็ว
ของพี่ต้องเสียเวลาเปิดประตูด้วยไง นี่การเดินตรงนี้เร็วกว่านะคะ เราก็รอมะนาวไงคะ อย่ามาทุบบล็อกเล่นนะ โอเคค่ะทุกคน เย้เรา ชนะแล้ว แล้วก็รอดูนะ บ้านของมะนาวจะเป็นยังไง โอ้ยังสร้างไม่ถึงในเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูบ้านของมะนาวในบ้านของเรานะ บ้านของเราก็จะไม่ค่อยได้ใหญ่โตอะไรมากนะ เราไปเติมบ้านดีกว่าเพราะว่า บนหลังคากระจกมันติดหัวนะมันติดหัว แต่ว่าติดหัวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเต้นในผับของเรานะ อันนี้ผับของเรานะ เพื่อ ตกอีกแล้ว เพิ่นไปดีกว่าจ้า กินก่อนกินเพิ่มเลือด ตกไปอีกนี่หืมเลยนะเนี่ย นี่บ้านของมะนาว มะนาวถ้าเสร็จแล้วมาแบบมาเต้นในผับพี่นะ ในบ้านพี่อะมาเต้นในบ้านพี่นะ บ้านพี่นี่เพิ่งออกตัวใหม่เลย เต้นในบ้านพี่เสร็จแล้ว เราค่อยไปเต้นในบ้านนาวนะ เรามีไม้ไหมทุกคน เราต้องไปคราบ มาได้ด้วย เอื้อตาย เราตายอะทุกคน
เป็นไรตาย
ยา
ไม่เห็นตายเลยหนูอยู่ตรงนี้
กับพี่กดเกิดใหม่ไง ของหายอ๋อนี่ไงเจอแล้ว เราไม่น่ากระโดดเลย
ติดแกนบ้านพี่ขิมจ้า
เราตั้งใจจะกระโดดลงน้ำนะ เพราะมันไม่เจ็บแต่เราเผลอไปโดนตรงนี้ ปึ๊บ ตาย แต่ไม่เป็นไร เราน่าจะเหมาะ กับ บันไดของเราอยู่นะ
ไป
สร้างบันไดกัน
ทำไมบ้านพี่ขิมดูไปไกล
เราต้องสร้างโต๊ะคราฟกันด้วยนะคะ มีโต๊ะคราฟ ก็ เอาโต๊ะคราฟไปตอนนี้นะคะ
คนตรงนี้
เราก็กำลังจะสร้างบันไดนะคะ แต่ว่าเราต้องตัดไม้กันก่อน โอเค นี่ ไปกลับบ้าน
พี่ขิมไปไหนอะ
ตรงนี้นะ กินขนมปังอ้าวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ขนมปัง ยำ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  โอเค เติมบันไดตรงนี้เรียบร้อย บ้านของเรา สร้างบ้านเสร็จยังนาวห้ามใช้บล็อกอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะ ต้องใช้บล็อกสีของตัวเองเท่านั้น ไหนดูซิบ้านของมะนาวเป็นยังไงบ้าง มีสองประตู นาว ทำอะไรอ่ะ
จะดูว่าหนูวางบล็อกผิด จะไปดูหนูจะไปขุด มันอยู่ตรงไหนนะ อยู่ด้านนู้นเหรออ๋อหนูขุดละ
โอเค <laughs> เร็ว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  เอา เดินตกเองพี่ไม่เกี่ยว
ออกจากเกมแล้ว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ชนะแล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรไปเดินขึ้นบันไดกัน
วิ เอือ ไปการไปขึ้นบันไดขึ้นบันได นี่
เหนื่อยจัง
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเต้นกันเต้นเต้นในบ้านเต้นในบ้าน
ไม่เหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราสร้างประตูตรงนี้ด้วยนะ เพื่อความสะดวกสบายดีกว่านะทุกคน นี่เอาบันไดมาตรงนี้ วางผิดอะทุกคนเดี๋ยววางใหม่ได้นะคะ โอ้โห แป๊บนึงนะ
นี่ทุกคน นี่แดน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 
ไปเอาใหม่หนึ่งสองสามไปแดนจ้า นาวหันมาแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปแล้วแดนกันนาวหันหน้ามา หันหน้ามาเดี๋ยวพี่จะแดนให้ดูว่าแดนจริงๆเขาเต้นกันยังไง หันหน้ามา เขาเต้นกันอย่างนี้โอ้ โหแบบนี้ลองทำดู ไม่ต้องเต้นแบบนี้โอ้ แบบนี้ทำดู ไม่ต้องเต้นย่อลึกย่อลึกโอ้ แบบนี้ด้วย โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะวู้ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน <laughs>